สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้สาวแหล่ขึ้นมาเก็บเห็ดอีกแล้ว ว่างจากเวียกจากงาน มาหาเห็ด ประเดิมแล้วพี่น้องประเดิมแล้ว ได้ดอกหนึ่งแล้ว พอแล้วดอกหนึ่ง ประเดิมแล้วจูมหนึ่งประเดิม โอ้ย เอ้ยปวกเจาะ แม่นบ่ โอ้ยนึกว่ามันขี้หิน เห็ดตะไคร้ โอ้ย ตกใจหมดพี่น้องงูเขียวตัวบักใหญ่ ไปไปทางไปทางมัน ไป เด้อคนเอ้ย อี จะมาอยู่ กันหนทางบักคักบักแหน่เนาะ เอ้ย อ่าพี่น้อง พออีกแล้ว สวยๆ อีกแล้ว เห็ดดิน ดอกสวยๆพี่น้อง สองอัน คันว่าจั่งซี้ก็ว่าจั่งซี้เดะนี่บ่ใหญ่เดะนี่ มันก็สิแห้งไปเลยต้องเอา อ้าวนี่ โอ้ย นี่ เอา บ่เอาบ่ได้ บ่รุ่นนี้บ่ได้เด้อ มาเก็บเห็ด เขาเอาหมด เห็นไหมพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวมาเห็นแต่ไกลแล้ว แม่นอันเดียวเด้อ นี่อันหนึ่งเอ๊ะ อืม อืม งามงาม อุ้ยนี่ เอ๊ะสิได้ อืม กำลังแตกพี่น้อง ไว้เขาเคลียร์เอา งามงามเลย พอแล้วพี่น้อง ขันมาเวลานี่ก็สิได้แต่ประมาณส่ำนี้เด้อ มันบ่แม่นเห็ดภูพอสิได้ดอกใหญ่ๆเด้อพี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้องย่างมาบางหันบ่เห็น ย่างกลับมาอีกรอบจังเห็น นี่ สวยๆย่างมาอยู่บางหันคือบ่เห็น ย่างวนไปวนมาบ่เห็น อ่ะพี่น้องเห็ดเจียมาสวยแท้บัดนี้ เห็ดเจียก็ออก งามแท้งามแท้ โอ้ย งามหลายเนาะเห็ดเกลือนี่เห็ดเกียนี่ ตุปุติปิอยู่ เห็ดหยังพี่น้อง โอ้ยแบบนี้เห็ดเบื่อได้นี่พี่น้องนี่ เป็นแบบนี้ว่ามันเห็ดผึ่งเด้อเห็ดเบื่อเด้อนี่ กินไม่ได้ เห็ดมีพิษ พี่น้องขึ้นมาแล้ว ตกมาเลยเด้อสิเก็บเห็ดตากฝนอยู่มื้อนี้ร้อนซะเหลือเกิน สวยบ่พี่น้อง พออีกแล้วพออีกแล้ว มีแต่รุ่นนี้แหละมื้อนี้ มาสวยๆใสๆนี่ หาดอกแงนก็บ่ได้ดอกพี่น้องไม่สิพ้อแต่ส่ำนี้ล่ะ พี่น้องเนี่ย เนี่ย พวกนี้ ก็สิได้แต่รุ่นนี้แหละ พี่น้อง พี่น้อง นี่ นี่ ต้องปกไว้ปกไว้ ต้องสิเกิด พี่น้องเนี่ย มีแต่อันน้อยๆ บ้านก็บ่ใหญ่เดะส่ำนี้ มันก็อยู่จั่งซี้ตลอดเลย แล้วก็เหี่ยว ถ้าบ่เอาก็บ่ใหญ่ ก็เหี่ยวถิ้มซื่อซื่อ เสียดายมันเกิดอยู่หม้องแบบนี้มันบ่ใหญ่ ดอกหนึ่งดอกหนึ่งอันหนึ่ง บุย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  สวยสวย ย่างผ่านย่างผ่านพี่น้อง นึกว่ามันขี้หิน นึกว่ามันก้อนหินเว้ย นี่เก่าอยู่นำจั่งซี้แหละ พี่น้อง นี่ สองหา บรรยากาศดีดีพี่น้อง บ่แดด ครึ้มมาแล้ว ขึ้นมาที่แรกแดดอยู่ บัดนี้ครึ้มแล้ว ต้นไม้ ผมก็ขึ้นมาครึ่งทางพี่น้อง มื้อนี้หาแบบช้าๆใจเย็นๆบ่ฟ้าว เพราะว่าหาฟ้าวไปก็บ่ได้คือเก่า เพราะมาทีหลังเขามาสายโพดมาสวยโพด เพื่อสิเกี่ยวหญ้าแล้วไปลุ้นกันต่อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวไปคือจั่งเห็ดแท้ นั่น น่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ขาวๆนี่ เห็นบ่ เออ ถึง มา สวยๆจ้า อีกดอกอีกจูม จ้า สวยๆจ้า พี่น้อง กำลังสิแตกขึ้นมา สองอันสวยๆ นิดหน่อยตุมูติมิ ได้แต่รุ่นนี้อีหลีมื้อนี้ พี่น้อง มีแต่รุ่นนี้อีหลี ไปเลยพี่น้อง มา นี่สิได้แต่รุ่นนี้อีหลี บ่มีดอกบานเลย ดอกบานบ่ทัน ปิ้ว อยู่น้ำสูบ นี่แตกยังนี่ แตกแตกเนาะโจด นึกว่ามันแตกเห็ด สูบดินเหลืองพี่น้อง สรุปผลงานพี่น้อง สาวแหล่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง สาวแหล่พาเลาะ ผลงานพี่น้อง ผลงาน กับนอจวด นอจวดแน่ ปานหน่อไม้ โอ้ รอจวด สาวแหล่ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง สาวแหล่พาเลาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง พอแล้วแลง ฝนก็สิตกแล้ว